ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดรถ เพื่อเป็นรถนอนไปแคมปิ้งกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ จากรถขายของก็มาเป็น รถแคมปิ้งนะฮะ นี่ที่นอนเรา ส่วนนี้ ตู้เก็บเสื้อผ้ายังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าก่อนนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่นอนของผมฮะ ซึ่งที่นอนจะอยู่ ในตู้นี้นะครับ อุปกรณ์ที่นอนผมนะ หมอนผ้าห่มที่นอน เราจะนอนก็ค่อยมาปูบริเวณนี้นะครับ ติดเก้าอี้แคมปิ้งไปด้วย ส่วนใต้นี้ก็จะมี ถังถูกขาพัดลม นะเดี๋ยวเราจะมีถังน้ำแข็ง แช่น้ำแข็งแล้วก็แช่ ของสด นี่นะครับอาหารของเรา ครับ นี่ จะมีของสดอยู่ด้านในนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ลังนี้อีกหนึ่งใบนะครับ เราพาผลไม้ไปด้วย เผื่อไปปั่นกินกันที่นู่นนะครับ มาไว้ใต้เตียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิด เรียบร้อยฮะ